สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ พบกันในวันอาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายนนะครับ วันนี้ผมหยิบฟุตบอลทีมชาติมาคุยทั้งหมด 5 คู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับวันนี้ไม่น่าจะเกิน 2 ทุ่มครับเพื่อนๆ กดตรงลิงก์นะครับเข้ามารับตัวชัวร์ตัวเต็งตัวเน้นได้เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวทีมงานคัดสวยๆให้นะครับ ช่วงฟีฟ่าเดย์ที่ผ่านมาก็ กินกันมาต่อเนื่องนะถ้าใดยังไม่ได้เข้ามาก็มาจอยกันได้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ส่วนสำหรับกิจกรรมทายสกอร์ของช่องอีโต้วันนี้ยังมีเหมือนเดิมนะครับ ขอเลือกเป็นคู่อิตาลีกับนอร์เวย์นะ คู่นี้ก็น่าสนุกสูสี มาทายสกอร์โชว์ความแม่นกันหน่อยนะครับ ท่านใดทายถูกก็รับเงินรางวัลจากทีมงานง่ายๆครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มพูดคุยคู่แรกในวันนี้ก่อนเลยนะครับ ในเวลา 3 ทุ่มตรงครับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรป ทีมชาติโปรตุเกสครับ จะเปิดบ้านพบอาร์เมเนีย ในกลุ่ม F เนี่ย โปรตุเกสนั้นหลังจากเกมที่แล้วได้แพ้มานะ วันนี้ ขอแค่ชนะก็จะการันตีไปบอลโลกโดยอัตโนมัตินะครับ ตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงด้วยผลงานชนะ 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 1 มี 10 คะแนนนะครับ ก็วันนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ เพราะว่าเจอบ๊วยกลุ่มอย่างแอร์เมเนียที่ตกรอบไปเรียบร้อยนะครับ ทีมเยือนอาร์เมเนีย ตอนนี้ 5 นัดมีแค่ 3 คะแนนนะครับ โปรตุเกสเป็นต่ออยู่แล้วนะครับ ราคาออกมาก็ค่อนข้างแรงนะ เพราะเล่นในบ้านนัดสุดท้ายด้วยต่อ 2.75 ครับ สูงต่ำเปิด 3.75 ก็เพราะว่าน่าลุ้นต่อเหมือนกัน เพราะว่าโปรตุเกสนั้นเข้าเบรกเอาชนะอาร์เมเนียมาทั้งหมด 4 เกมรวดนะครับ อย่างนัดแรกที่เจอกันในเดือนกันยานะครับ โปรตุเกสก็บุกถล่ม 5-0 นะครับ วันนั้นเป็นต่อตั้ง 2 ลูกแน่ ส่วนในบ้านของโปรตุเกสปรากฏ 2 ครั้งหลังชนะแบบหืดจับทั้งนั้นด้วยสกอร์ 1-0 ครับ เจอกันหลังสุดเมื่อประมาณ 10 ปีก่อนในบอลยูโรรอบคัดเลือกครับ โปรตุเกสต่ออย่างแพงเลยนะ แต่ชนะแค่ 1-0 นะครับ บอลรองกินนะ วันนี้มาลุ้นกันครับ มาดูผลงานของโปรตุเกสสะดุดมา 2 นัดนะครับ ตั้งแต่เปิดบ้านทำได้แค่เสมอกับฮังการี แล้วก็นัดที่แล้วถือว่าเสียหายครับ ไปเยือนไอร์แลนด์แล้วก็แพ้ 2-0 วันนั้นคริสเตียโนโรนัลโดนั้นโดนใบแดงด้วยนะครับดังนั้นวันนี้แกจะไม่ลงสำหรับพี่โดนะครับ ส่วนผลงานในบ้านของโปรตุเกสใน ช่วงที่ผ่านมาดูดีมากในบ้านไม่แพ้ใครมา 10 เกมรวดเลยทีเดียวครับ แต่ว่าผลงานในบอลโลกรอบเลือกครั้งนี้ค่อนข้างฝืดนะครับ เกมแรกเฉือนไอร์แลนด์แค่ 1-0 เกมที่แล้วทำได้แค่เสมอกับฮังการีครับ 2-2 ทำให้โปรตุเกสเจ๊งเดิมพันในรังเหย้าทั้ง 2 นัดในรอบนี้เลยนะครับ สูง 1 ต่ำ 1มาดูทางฝั่งแอร์เมเนียครับก็ไม่ดีอยู่แล้วนะครับพวกเขา 10 เกมหลังนั้นแพ้ไปถึง 7 ชนะแค่ 2 เกมที่แล้วก็แพ้คาบ้านต่อฮังการีนะครับ 0-1 ส่วนเกมเยือนของแอร์เมเนียไม่ค่อยดีแพ้ 4 จาก 5 นัดหลังครับในบอลโลกรอบลึกครั้งนี้ เกมแรกไปแพ้ฮังการี 2-0 เกมที่แล้วไปแพ้ไอร์แลนด์ 1-0 ครับ กิน 1 ตาย 1 แล้วก็ออกต่ำทั้ง 2 เกม ยิงนอกบ้านไม่ได้เลยนะครับ สำหรับเกมวันนี้เนี่ยน่าจะเป็นเกมที่โปรตุเกสเดินหน้าเข้าใส่บ๊วยกลุ่มนะอย่างเงื่อนไขของพวกเขาขอแค่ชนะก็ไปบอลโลกนะครับแต่การสะดุดมาเกม2เกมนัดที่แล้วแพ้มาด้วยนะครับดังนั้นวันนี้เฮดโค้ชอย่างโรเบโต มาร์ติเนสต้องให้ลูกทีมใส่เกียร์ 5 แน่นอนครับบวกกับการที่ไม่มีคริสเตียโนโรนัลโดที่ติดโทษแบนเนี่ยดูแล้วอาจจะส่งผลดีต่อทีมในภาพรวมหรือเปล่านะครับวันนี้แนวรุกน่าจะนำโดยเป็นเบโตซิลวากอนซาโล รามอส ชูอัลฟิลิกซ์แล้วก็มีอย่างทางราฟาเอล เลอาอีกคนหนึ่งด้วยครับดูแล้ววันนี้ น่าจะใส่สัก2สกอร์เป็นอย่างน้อยใส่แอร์เมเนียเราไปลุ้นเม็ด3กับเจ้าถิ่นน่าจะดีกว่าครับไปสวนโปรตุเกสในคืนนี้อาจจะเสียตังค์ได้นะครับต่อครับคู่นี้ คู่ต่อไปในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับทีมชาติแอลเบเนียครับเปิดบ้านพบสิงโตคำรามอังกฤษ ทั้ง2ทีมในกลุ่ม K นั้นจบไปเรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่แข่งยังไม่จบนะอังกฤษครับเป็นแชมป์กลุ่มแล้วก็ไปบอลโลกตั้งแต่นัด2นัดที่ผ่านมาแล้วด้วยนะครับวันนี้โทมัสทูเคิลก็จะพาลูกทีมทำสถิติชนะรวด 100% แบบไม่เสียประตูได้หรือเปล่านะครับ ส่วนเจ้าบ้านแอลเบเนียครับจบรองแชมป์กลุ่มเรียบร้อยนะครับ7นัดมี14คะแนนแอลเบเนียก็จะได้ไปเพลย์ออฟในรอบต่อไปนะครับวันนี้อังกฤษถูกมองว่าเป็นต่อพอสมควรเลยนะครับราคาออกต่อ 1.25 ครับสูงต่ำเปิด 2.75 คู่นี้เจอกันก็อังกฤษชนะ 100% นะครับเกมแรกเจอกันที่เวมบลีย์เมื่อเดือนมีนาที่ผ่านมาอังกฤษชนะ 2-0 วันนั้นต่อ2ลูกยกไปนะครับส่วนที่บ้านของแอลเบเนียอังกฤษเคยบุกมาชนะ 2-0 ในโลกรอบเลือกครั้งก่อนนะครับวันนั้นอังกฤษต่อ 1.5 ก็กินเต็มๆก็ ช่วงที่ผ่านมาอังกฤษสถิติดีกว่าแล้วก็ทำเงินดีกว่าด้วยครับ มาดูผลงานของทางเจ้าบ้านแอลเบเนียดูดีนะครับเนี่ย พวกเขาไม่แพ้ใครมา8เกมติดชนะมา5เกมรวดเลยนะครับล่าสุดบุกเฉือนอันดอร่า1-0 แอลเบเนียช่วงนี้จุดเด่นคือในรังเหย้าเพราะว่าชนะ3จาก4เกมหลังครับในบอลโลกรอบคัดเลือกครั้งนี้มีถล่มอันดอร่าเปิดบ้านเสมอเซอร์เบียและล่าสุดเฉือนชนะลัตเวีย 1-0 ครับกิน2ตาย1ที่สำคัญครับและในบ้านยังไม่เสียประตูเลยครับสูง1ต่ำ2ส่วนสิงโตคำรามอังกฤษนั้นฟอร์มดีจัดเลยตอนนี้ชนะมา5เกมรวดครับ ล่าสุดเปิดบ้านเฉือนชนะเซอร์เบีย2-0ครับอังกฤษกินเดิมพันมา4เกมติดแล้วนะครับส่วนผลงานเกมนอกบ้านของอังกฤษในบอลโลกรอบคัดเลือกครั้งนี้ก็ค่อนข้างจะไร้เทียมทานมีฝืดเกมเดียวเลยครับเกมแรกที่ไปชนะอันดอร่าแค่ 1-0 นะครับหลังจากนั้นบุกอัดเซอร์เบีย 5-0 แล้วก็บุกอัดลัตเวีย 5-0 2 เกมหลังก็เลยกินเต็มๆนะครับแล้วก็ออกสูงมา2เกมติด สำหรับเกมในคู่นี้ถ้าดูจากฟอร์มก็น่าไปต่ออังกฤษเหมือนกันนะครับแต่อย่างว่านะเกมนี้มันไม่มีผลอะไรแล้วนะครับก็เลยไม่แน่ใจว่าวันนี้ทางโทมัสทูเคิลจะส่งนักเตะจัดเต็มมากน้อยแค่ไหนนะครับเหนือกว่าก็จริงนะแต่ว่าวันนี้อัลเบเนียได้เล่นในบ้านแล้วก็ช่วงนี้พวกเขาเล่นในบ้านค่อนข้างแข็งแกร่งซะด้วยครับถึงแม้ head to head จะเป็นรอง แต่ต้องขอวัดใจไปอัลเบเนียนะ ลุ้นแพ้ไม่ขาดครับ อีกคู่ในเวลาเดียวกันนะครับอาเซอร์ไบจานจะเปิดบ้านพบตราไก่ฝรั่งเศสนะครับเจ้าบ้านอาเซอร์ไบจานก็ตกรอบเรียบร้อยครับ5นัดมีแค่แต้มเดียวกับบ๊วยกลุ่มครับส่วนฝรั่งเศสครับจะชนะในเกมที่แล้วทำให้พวกเขาการันตีไปฟุตบอลโลกเรียบร้อยแล้วนะครับโดยผลงาน ชนะ4เสมอ1มี13คะแนนนะครับ เกมวันนี้นั้นไม่มีผลอะไรแล้วแต่อย่างไรก็ตามฝรั่งเศสถูกมองว่าเป็นต่อเยอะเลยครับต่อถึง 2.5 เลยนะสูงต่ำเปิด 3.5 เกมแรกเจอกันฝรั่งเศสยิงไม่ข้ามราคานะต่อ4ลูกเล่นที่ซัตเตอร์ฟรองซ์นะครับชนะแค่ 3-0 แต่วันนั้นบุกปูพรมเข้าใส่นะแต่ว่ายิงไม่ถึงเท่านั้นเองนะครับวันนี้ต่อ 2.5 มาลุ้นกันนะครับ สำหรับอาเซอร์ไบจานไม่ชนะใครมา10เกมติดทุกรายการแล้วก็แพ้ไปถึง8นะครับเรียกได้ว่าฟอร์มไม่ดีเลยล่าสุดก็แพ้คาบ้านต่อไอซ์แลนด์นะครับ0-2 รังเหย้าของพวกเขานี่ชนะล่าสุดโอ้โหอุ่นเครื่องตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับที่ชนะคาซักหลังจากนั้นก็คาบ้านโดยตลอดในบอลโลกรอบคัดเลือกครั้งนี้เกมแรกมีพลิกล็อกเปิดบ้านเสมอยูเครนได้ 1-1 นะครับแล้วก็เกมที่แล้วแพ้คาบ้านต่อไอซ์แลนด์0-2 ครับกินในเกมแรกตายในเกมที่2แล้วก็ออกต่ำมา2เกมรวด ส่วนทางฝรั่งเศสครับเกมที่แล้วโชว์ฟอร์มสวยหรูนะครับเปิดบ้านไล่ถล่มยูเครน 4-0 วันนั้นกินเต็มๆนะครับส่วนผลงานเกมนอกบ้านของฝรั่งเศส10นัดหลังนั้นชนะ5เสมอ2แล้วก็แพ้3ครับในบอลโลกรอบคัดเลือกครั้งนี้มีเกมแรกบุกชนะยูเครน 2-0 กินเต็มมาสะดุดในเกมที่แล้วที่บุกต่อไอซ์แลนด์ 2.5 นี่แหละครับเสมอ 2-2 ตายเต็มๆเช่นกันครับสูง1ต่ำ1สำหรับคู่นี้ก็ เลือกกดทีมลำบากเหมือนกันว่าจะไปต่อหรือไปรอนะครับมันก็เหมือนคู่เมื่อกี้แหละที่มันไม่มีผลอะไรแล้วในเกมนี้นะครับแต่โต้มองว่า ก็ไปฝรั่งเศสน่าจะสบายใจกว่านะถึงแม้เล่นนอกบ้านแต่ว่าอาเซอร์ไบจานมันไม่ดีเลยอะสู้ใครไม่ค่อยได้แล้วก็วันนี้สมมุติฝรั่งเศสใช้ชุดผสมเนี่ยก็ยังดูเหนือกว่าเยอะนะ ผมมองฝรั่งเศสอย่างน้อยต้องมี2เม็ดแหละแล้วไปลุ้นเม็ด3กันแล้วกันครับ คู่ต่อไปในเวลา 2:45 ครับอิตาลีพบนอร์เวย์ คู่นี้ในตามทฤษฎีเนี่ยเป็นการแย่งแชมป์กลุ่มกันก็จริงนะแต่ในทางปฏิบัติมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับอิตาลี7นัดมี18คะแนนส่วนนอร์เวย์นำเป็นจ่าฝูงชนะ7นัดรวดมี21คะแนนนะครับอิตาลีก็ตามนอร์เวย์อยู่3คะแนนถ้าชนะก็แต้มเท่าแต่ลูกได้เสีย มันยากจริงๆนะวันนี้เงื่อนไขของอิตาลีต้องถล่มนอร์เวย์ประมาณ 9-0 หรือ 10-0 นี่แหละถึงจะแซงได้นะครับดังนั้นเป็นเงื่อนไขที่ยากมากนอร์เวย์ดูจะเล่นสบายกว่าแล้วก็โอกาสไปบอลโลกโดยอัตโนมัติสูงจริงๆครับ สำหรับคู่นี้ในเกมแรกสถิติตรงนี้มันน่าจะเก่าไปนะไม่ใช่นะครับเพราะว่าเกมแรกนั้นนอร์เวย์เปิดบ้านชนะอิตาลีมาได้ก่อนถึง3-0ครับแต่ว่าวันนั้นเป็นการคุมทัพของทางลูเชโน สปาเลตติครับหลังจากนั้นอิตาลีใช้เจนโร กาตูโซมาคุมชนะติดต่อกันมา6เกมติดถือว่าเปลี่ยนแปลงช้าไปหน่อยครับตอนนี้อิตาลีฟอร์มโอเคเลยทีเดียวล่าสุดก็บุกชนะมอลโดวา2-0นะครับส่วนผลงานในบ้านของอิตาลี เอายุคของกาตูโซแล้วกันนะครับก็ชนะ3เกมรวดแล้วก็ยังไม่เสียประตูให้ใครเลยนะครับตั้งแต่ ถล่มเอสโตเนีย 5-0 แล้วก็ถล่มอิสราเอล 3-0 ครับกินใน2เกมหลังสูง1ต่ำ3นะครับ ส่วนทางฝั่งนอร์เวย์ครับถือว่าเป็นงานหินของอิตาลีเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ทีมชาตินอร์เวย์ของเฮดโค้ชเตเล่โซบัคเคนไม่แพ้ใครมา10เกมติด ถ้าจากดูตรงนี้ก็ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาปีก่อน นี่จะครบปีแล้วนะที่นอร์เวย์ไม่แพ้ใครนะครับเกมล่าสุดก็เปิดบ้านถล่มเอสโตเนีย 4-1 ครับในบอลโลกรอบคัดเลือกครั้งนี้แต่ละเกมนอร์เวย์ก็ยิงกระจุยแทบทุกนัดเลยนะครับส่วนผลงานเกมนอกบ้านของทางนอร์เวย์ชนะมา4เกมติดในทุกรายการในบอลโลกรอบคัดเลือกครั้งนี้ก็มีบุกถล่มมอลโดวา 5-0 ครับบุกถล่มอิสราเอล 4-2 แล้วก็เกมเยือนนัดที่แล้วบุกเฉือนเอสโตเนียแค่ 1-0 ครับกินใน2เกมแรกมาตายในเกมที่แล้วเท่านั้นเองสูง2ต่ำ1ครับ สำหรับเกมในคู่นี้นะครับอิตาลีอย่างที่บอกไปต้องชนะ 8-9 ลูกนู่นเลยนะ แต่ต้องมองว่าจะชนะหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับถึงแม้อิตาลีช่วงนี้จะฟอร์มดีภายใต้การคุมทัพของเจเนโร กาตูโซนะครับแต่นอร์เวย์ชุดนี้มาดีเกินคาดนะครับจากผลงานที่พิสูจน์ได้เห็นว่า7นัดที่ผ่านมาพวกเขา ไม่ธรรมดาจริงๆครับบวกกับแนวรุกที่มีอเล็งเบอร์ฮาลันนำทัพถือว่าท็อปฟอร์มจริงๆมีอเล็กซานเดอร์โซลัตซานเดอร์เบอร์เก้ออสการ์บ๊อบอีกนั้นวันนี้อีโต้มองว่ามีโอกาสที่จะจบด้วยการแบ่งแต้มกันไปนะนอร์เวย์จะเล่นสบายๆกว่าด้วยซ้ำนะครับดังนั้น คู่นี้ขอไปรองนอร์เวย์ครับ คู่สุดท้ายในวันนี้น่าสนใจไม่น้อยนะครับฟุตบอลโลกรอบเลือกโซนแอฟริกาในรอบเพลย์ออฟ รอบชิงชนะเลิศนะครับในเวลาตี 2ตรงไนจีเรียเจอ DR คองโกนะครับแมตช์นี้จะเล่นที่สนามกลางที่โมร็อกโกนะครับเกมนี้จะเป็นเกมแข่งนัดเดียวถ้าเสมอในเวลาก็ต่อเวลายิงจุดโทษนะครับผู้ชนะในนัดนี้จะได้ไปเพลย์ออฟกับทวีปอื่นอาจจะเป็นอเมริกาใต้หรือเอเชียไปลุ้นกันแต่ว่า เป็นโควต้าของแอฟริกาอีกหนึ่งเดียวที่ยังเหลืออยู่นะครับวันนี้เป็นเกมสำคัญมากๆคู่นี้เจอกันมา3ครั้งผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะครับเจอกันล่าสุดเมื่อปี 2018 เป็นบอลอุ่นเครื่องนะครับเสมอกัน1-1ก็ไม่ได้เจอกันมาสักพักแล้วนะครับ มาดูผลงานของทางไนจีเรียกันก่อนครับ10เกมหลังชนะ4เสมอ2แล้วก็แพ้2นะครับในรอบรองชนะเลิศพวกเขาเจอกับกาบองเสมอในเวลา 1-1 นะครับแล้วก็ไนจีเรียมารัวยิงอีก3ลูกในช่วงต่อเวลาพิเศษ ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศมาได้นะครับวันนั้นไนจีเรียถูกมองว่าเป็นต่อครึ่งลูกนะต่อกาบองก็เจ๊งเดิมพัน คืนนี้เนี่ยโต๊ะก็ให้ไนจีเรียต่อเล็กๆนะครับตอนนี้ราคาลงที่ปปนะ.25นะครับไนจีเรียเนี่ยตอนนี้ออกราคามา8นัดกินแต้มต่อแค่2เกมเองแล้วก็เจ๊งไปถึง6ก็ทำเงินค่อนข้างน้อยทีเดียวนะครับ5นัดหลังสูง1ต่ำ3ยก1นะครับ มาดูทางฝั่ง DR คองโกกันบ้างครับ10นัดหลัง ชนะ7แล้วก็แพ้3ในรอบรองชนะเลิศก็เจอกับแคเมรูนนี่เกือบเสมอในเวลาแล้วนะครับก่อนที่DR คองโกจะได้ชเนลเอ็มเปมป้ายิงประตูชัยในช่วงนาที 90+1 เฉือนชนะแคเมรูน ได้อย่าง บุดหวิดนะครับวันนั้นเป็นรองแล้วก็กินเต็มๆด้วยดูแล้วคองโกดูจะกินแต้มต่อมากกว่าครับ10เกมหลังผ่านราคาได้ถึง6ออกต่ำมา3เกมรวด สำหรับเกมในคู่นี้อิโต้มองสูสีมากเป็นเกมที่เดิมพันสูงสุดๆนะครับทั้ง2ทีมนี้ตัวสำคัญอยู่กันครบนะครับไนจีเรียนำโดยวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับวินเฟรดเอ็นดีดีอเล็กซ์อีโวบีแล้วก็ทางอเดมลาลุกแมนส่วนทางDR คองโกหน้าเป้านั้นจะนำโดยสตริกบากอมบูนะครับตัวดังๆที่เหลือน่าจะเป็นเกมรับเช่นทางเอเซลตวนเซเบ้อารอนวานบิสซาก้านะครับ เกมนี้ต้องบอกว่ามีโอกาสสูงมากนะมาเล่นที่สนามกลางด้วยที่จะไปถึงช่วงต่อเวลาแล้วก็ยิงจุดโทษนะครับอย่างที่บอกไปเดิมพันมันสูงลิบลิ่วว่าจะได้ไปต่อในฟุตบอลโลกรอบเลือกอีกหรือเปล่านะครับ อีโต้เลยมองว่าราคานี้รองไปที่คองโกครับ โอเคครับมาสรุปบอลทีมชาติ5คู่ในวันนี้นะครับคู่แรกอีโต้เลือกต่อโปรตุเกสที่สกอร์สูงครับคู่ต่อมารองแอลเบเนียสกอร์ต่ำต่อฝรั่งเศสสกอร์สูงแล้วก็มีรองนอร์เวย์ที่สกอร์ต่ำนะครับเพื่อนๆอย่าลืมเข้ามาร่วมสนุกทายสกอร์คู่อิตาลีกับนอร์เวย์ด้วยนะครับส่วนคู่สุดท้ายทางฝั่งแอฟริการองคองโกที่สกอร์ต่ำนะครับเพื่อนๆฟังแล้ว5คู่ในวันนี้จะตามจะสวนจัดไปได้เลยนะครับวันนี้โตและทีมงานขอลาไปก่อนครับพรุ่งนี้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ